สวัสดีครับ พบกับช่องเบิร์ดพาหาปลา and Fishing ครับ เอองวดที่แล้วที่ผมบอกว่าผมจะไปตกลานตากฟ้าไปแล้วนะครับ ต่อเยอะมากเลย <coughs> ตกไปชั่วโมงกว่าๆหมดตะกร้อไปสิบชุด <coughs> ผมก็เลยต้องกลับ <coughs> ปลาก็ได้ตะเพียนหางแดงมาสองตัวก็เลยไม่เอาไม่ลงไม่อะไรนะปล่อยไปหมดแล้ว เลยมาหาที่ตกใหม่ เลยนึกขึ้นได้ว่าเมื่อสามปีที่แล้วผมเริ่มทำคลิปใหม่ๆบ่อทรายตรงเนี้ยผมเคยมาตกบ่อยมาก เป็นบ่อทรายเก่า ปลามันก็จะมีหลากหลาย ปลาส่วนมากจะเป็นปลานิลนะ ที่หลากหลายคือหมายถึงหลากหลายไซส์ แต่เยอะที่สุดเลยคือตัวเล็กๆ แต่ตอนนี้น่าจะโตแล้วมั้งสามปีแล้ว มาดูหมายก่อนดีกว่า วันนี้ผมก็จะลงเบ็ดเป็น ตะกร้อลำ แล้วก็สปิว ไส้เดือน ปิวไส้เดือน บ่อทรายตรงนี้ผมมาบ่อยมากนะ แต่ตรงนี้ผมไม่เคยมานั่งตก ส่วนมากผมจะตกช่วงกลางๆทางนู้น วันนี้ก็เลยมาลองก่อน วันนี้เหยื่อก็จะเป็นเหมือนเดิมครับ ลำขนมปังแล้วก็กินไฟลุก ใช้ตัวเบ็ดสองตัว แล้วก็เม็ดโฟม แล้วส่วนเดี๋ยวสปิวผมจะใช้ไส้เดือน แล้วก็ใช้ลำอ่อย ลำกินไฟลุกนี่แหละ อันนี้แหละอ่อย ก็ไม่รู้ว่าจะได้มากได้น้อยหรือได้เล็กใหญ่ๆยังไงก็ ช่วยติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เพราะช่วงนี้หาที่ตกยากมาก น้ำท่วมหมด ไม่รู้จะไปตรงไหน หลังประตูน้ำลานตากฟ้าน้ำไม่ท่วมก็จริงนะ โอ้โหต่อ คือโยนที เอาขึ้นมาทีติดที เอาขึ้นมาสิบรอบก็ติดสิบรอบเลย ขาดทุกรอบ เอาเป็นว่าเรามาลองดูตรงนี้กันดีกว่าครับ ส่วนมากจะเป็นปลานิลนะบ่อทรายนี้ ถ้านะอยากรู้ว่ามีปลาเยอะน้อยแค่ไหนนะลองลองเข้าไปใน ในช่องผมอ่ะแล้วกดเลื่อนเลื่อนไปสุดเกือบสุดอ่ะ มันจะมีสปิวไม้ตายแล้วก็ตะกร้อตะข่ายอยู่ นั่นแหละคือบ่อทรายตรงนี้แหละ แต่เมื่อสามปีที่แล้วนะแล้วก็หมายแตกพอผมลงคลิปไปก็หมายแตกเลย ตกกันไม่ได้เลยทีนี้ หาที่ตั้งกล้องยากมากเลย สักครู่นะครับ อ่ะ ตามเราชมกันต่อครับผม หน้าดินยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะเพราะส่วนมากที่เนี่ยจะกินสปิว แต่หน้าดินก็เคยได้นะผมก็เคยกินอยู่โอ้โหที่ตียากมากเลยเอาอีกแล้ว เอาใกล้ๆนี่แหละ ลงคันเดียวพอที่มันแคบ แล้วมีตะกิ่งไม้ข้างล่างข้างบนก็มี ข้างบนก็มีตะกิ่งไม้ข้างล่างข้างบนเลยสปิวคือ ผมจำเป็นต้องใช้ไส้เดือนนะเพราะผมทำคลิปผมต้องการให้ปลามันกินเร็ว บ่อทรายบ่อนี้เป็นไม่ใช่บ่อเลี้ยงนะ แต่ผมไม่รู้ว่าปลานิลมันมาจากไหน แต่ที่รู้ห้าสี่ก็ท่วมนะตรงนี้ บีบแกให้ไข่ ปีห้าสี่ตรงนี้ก็น้ำท่วมนะ อ๋อผมลืมมาเยื่อมาอีก ออกมาแล้วครับแต้มแรกนึกว่าตัวเองเปิดกล้องแหม มีพักกล้องไปแป๊บนึง แต้มแรกครับ ไซส์สามนิ้ว สามสามนิ้วกว่า ไซส์ปลาเค็มได้เลย จะทอดกรอบๆก็ได้ ตอนต่อครับผมว่ามีหลายตัวอยู่เพราะผมไม่ได้มาตกตั้งสามปีแล้วตรงนี้ มาต่อครับ อะไรวะ ไหนไหน โอ้ย ปลานิลครับ ไซส์ปลาเค็มสงสัยผมจะได้แต่ไซส์นี้ดูดูแล้ว รออยู่พักนึงเลยนะโอ้โหปลาไม่กินไม่ดีเหมือนสมัยก่อนเลยนะสมัยสามปีที่แล้วโอ้โห ย่อนวัดย่อนวัด แล้วก็หมายแตกสองรอบอะหมาย คนนี่เต็มบ่อเลย นี่วะ โอ้ หมดแต่ยุ่งกับทางนู้นอยู่ เออไซส์ขยับขึ้นมาหน่อย แต้มสามครับปลานิลไซส์ขยับขึ้นมาหน่อย เริ่มเข้าแล้ว มันก็จะเงียบ ช่วงเช้าๆไม่ค่อยเข้าเงียบ เมื่อเช้านี้ก็แปดเอ้ยเก้าโมงสี่สิบกว่าแล้วเนี่ย เพราะแม่ไม่ให้กูแดก โอ้ ตายแล้ว โอ้โหไซส์นี้ เอาไปทำอะไรเนี่ย ไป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  โตก่อนไป ยังพยายามเอาปากยัดเข้ามาอีกเนาะ ตัวเบ็ดก็ใหญ่กว่าเยอะ ตอดเบามากเลย ตัวจืดแล้วก็ขึ้นแล้วก็ปล่อย แล้วก็มิด ปลาหรืออะไรอ๋อปลา ว่าหนักๆกันโถเอ้ย ก็ <laughs> เกาะกลางมาพอดีเลยไปเกาะโคนหาง ครับไซส์ก็ปลาเค็มครับอ่าแบบนี้เก็บนะผมเก็บก่อนแบบนี้ เพราะอย่างที่ผมเคยพูดไปในหลายคลิปแต่ผมชอบกินน้ำพริก ก็จะมีปลาพวกนี้แหละคอย เป็นแก้มน้ำพริกได้น้ำพริกผัก แล้วก็ปลาทอดเข้ากันดีนักแล จมไปแต่เมื่อไหร่เนี่ย โถ่เอ้ย ได้แต่ตัวเล็กๆครับ ครับผม อ๋อลุงคนนี้นี่ไงที่มาตกปลา ที่บ่อวังสีดาบ่อยๆจำหน้าได้แล้ว แกเคยสอนอยู่ว่าบ่อนี้ตกแบบนี้แบบนี้ วู้ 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 ขายลอตเตอรี่ยังไงวะมันไม่มองคน โอ้ตัวนี้ไซส์ดีอยู่ โอ้สองตัวคู่ครับ สองตัวคู่ครับไซส์สวยตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็ใช้ได้นะเก็บได้เก็บได้ แม่คนขายลอตเตอรี่ ไม่มองเลยโหนานๆเพิ่งจะเจอคัน ใครขี้เกียจไปตลาด เผื่อฟุกๆถูกรางวัลที่หนึ่งขึ้นมา ไซส์ดีแล้วตัวนี้ ใช้ได้ ใหญ่อะ โยนไม่ตรงจุดด้วยเมื่อกี้นี้ ปล่อยไว้ที่โยนไปอีกที่ เนี่ยปลาเล็กเนี่ยอย่างเงี้ย รู้เลยเนี่ย เอาพอเอา พอเอาอยู่ ว่าจะไม่เอาไม่เอาก็ พอได้อยู่ตัวนี้ แดกแม่ทั้งตัวเลย ใกล้กลับแล้วเก็บไปก่อน โอ้ได้หลายตัวอยู่นะ ชั่วโมงเดียวเนี่ย ใกล้จะหมดชั่วโมงผมแล้ว เหยื่อขึ้นมาดูเอ้าติดตั้งแต่เมื่อไหร่ โถ่ เอาเอาเอาตัวใหญ่กว่าเมื่อกี้นิดนึง ใครทำเนี่ยไอ้เบิร์ดนี่แหละทำ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามเบิร์ดพาหาปลา and Fishing ครับ คลิปนี้ก็มีเวลาน้อยมากเลย แค่ชั่วโมงเดียวน่าจะน้อยที่สุดเลยมั้งที่ผมทำคลิปมา มีเวลาชั่วโมงเดียวก็พอได้ครับ เป็นปลานิลเล็กๆไซส์ทอดครับ ไซส์แดดเดียวไซส์ทอด ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ พอสนุกสนุกอยู่ชั่วโมงนึงก็สนุก เอาเป็นว่าขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับการติดตามเบิร์ดพาหาปลา and Fishing ครับ และคลิปหน้าผมจะไปไหนคอยติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตาม และคลิปหน้าเจอกันครับผม